ฝ้า ฝ้าเข้ม ฝ้าลึก ริ้วรอยด้วยเนี่ย หมอแนะนำใช้หัวนี้เลย วันนี้นะคะหมอพามาดูตัวหัวของ Pico นะคะหลักเนี่ยเขาจะมี สาม โหมด แต่ว่าวันนี้หมอหยิบมา สอง โหมดนะคะ ที่เราใช้กันบ่อยก็จะมี Pico ปกติกับ Pico พรีเมียมเนาะไอตัวหัวพรีเมียมมันต่างจากหัวปกติยังไง ถ้าเราดูภายนอกเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆข้างในแล้วเนี่ยตัวหัวพรีเมียมหรือว่าตัวหัวโฟกัสเนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ชนิดพิเศษที่มีความสามารถที่ว่าพอลำแสงเลเซอร์มันผ่านไปแล้วอ่ะมันจะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ คือพลังงานเขาสามารถลงลึกเข้าไปในชั้นผิวที่เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้า ฝ้าเข้ม ฝ้าลึก ริ้วรอยด้วยเนี่ยหมอแนะนำใช้หัวนี้เลย คือเป็นหัวพรีเมียมหรือหัวโฟกัสนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาฝ้าอะไรมากมาย แล้วก็ยังไม่มีริ้วรอย อย่างเช่นเป็นกลุ่มเด็กๆวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ อะไรเงี้ย แล้วมีปัญหาเรื่องรอยสิว ผิวมันหมองคล้ำไม่สดใส หมอก็แนะนำสามารถทำหัวนี้ได้นะคะ หัวนี้ก็จะทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้น ก็สามารถเลือกได้ตามปัญหาผิวได้เลยค่ะ